เรามาดูวาล์ว ไอดี ไอเสีย F4 นะครับ ว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นไงนะครับ อันนี้ก็วาล์ว ไอดี F4 นะครับ อันนี้ วาล์วไอเสีย F4 นะครับ เรามาดูวาล์ว ไอดี กันก่อนนะครับ แยกมาให้นี่ครับ หน้า วาล์วก็จะเรียบๆนะครับ มาวัดความสูงของก้านวาล์วนะครับ ได้เท่าไหร่ ก็ได้ประมาณ เก้าสิบสอง มิลนะครับ ส่วนหน้าวาล์วนะครับ ก็จะได้ประมาณ สามสิบเอ็ด มิลนะครับ หน้าวาล์วนะครับ ส่วนความหนาของก้านวาล์วก็จะได้นะครับ ห้าจุดห้า มิลนะครับ นี้เรามาดู วาล์วไอเสียกันบ้างครับ แกะมาก็จะเจอหน้าวาล์วก็จะเรียบๆเหมือนกันนะครับ นี่ลักษณะนะครับ ดูความ ยาวของก้านวาล์วนะครับ ว่าเท่าไหร่ ก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเอ็ด มิลนะครับ ส่วนความหนา ของหน้าวาล์วนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบหก มิลนะครับ ส่วนความหนาของ ก้านวาล์วนะครับ ก็จะประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ไอดีจะใหญ่นะครับ ไอเสียจะเล็ก